Everything I need is on the ground. Everything I need is on the ground.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ มาช้าแต่มาแล้วนะจ๊ะ สำหรับเพลงนี้เลยนะคะ On the Ground นะคะของ Rose นั่นเอง ซึ่งเป็นเพลงโซโล่ของ Rose นะคะ เพราะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาแต่งหน้า On the Ground กันนะคะ ซึ่งน้องสวยมากใน MV นะคะ แล้วก็ออร่าสุดๆ แต่ว่าลุคที่เราจะมาสอนแต่งจะเป็นลุคแบบห้าวๆ เท่ๆ ใน MV นะคะ ก็ finish look คนคงจำได้แล้วว่าเป็นลุคไหนนะคะ โอเค เราก็จะมาสอนแต่งกันนะจ๊ะสำหรับลุคนี้จะบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ จะเป็น feel smoky eye ล็อกๆ แต่ว่ามีกลิ่นอายของเกาหลีนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ นุ่นก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ goldberry Simplify All Day Fit Cushion นะคะ SPF 50 PA บวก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 นะคะ ก็คือมี SPF มาแล้วในตัวด้วย เป็น cushion ที่ให้งานผิวได้ดีมากเลยนะคะ หลังจากที่เราลงบำรุงเสร็จ เราก็จะลงตัวนี้นะคะ นุ่นจะใช้เป็นเบอร์ 01 เนาะ ที่นุ่นใช้เบอร์ 1 เนี่ย เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากจะเข้ม เพราะว่าตัวโรเซ่เองเนี่ยเขาจะมีผิวที่ขาวนะคะ จริงๆขาวกว่านี้อีก แต่อันนี้คือเบอร์ 1 สามารถเข้าได้กับทุกสีผิวของคนไทยเลยนะ เบอร์ 1 ก็คือเริ่มต้นที่ NC 20 ไม่ได้ขาวเวอร์เหมือนแบบ cushion เกาหลีเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ เขาก็เลยใส่ใจสีผิวและความเหมาะสมในการใช้ในสาวไทยมากกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้สูตรเครื่องสำอางเนี่ยมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพอะดีแน่นอน ตัว product มันจะมีตัวอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ในคลิปเช่นกัน ตัวนี้เนี่ยผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสารที่จะทำให้ผิวเกิดอาการแพ้ทั้ง 7 ชนิดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะคะว่าสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ทั้ง 7 ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราจะลบคิ้วไปด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าโรเซ่เนี่ยจะเป็นคิ้วธรรมชาติเนาะ ไม่ได้สักคิ้วโป๊ะๆเหมือนนบลักนะคะ เราก็กบไปเลย เราจะให้ดูเนื้อที่หลังมือนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้าง semi cover ก็คือเหมือนกับว่ากึ่งปกปิด กึ่งไม่ปกปิด เราจะเน้นบริเวณแบบ T-zone นิดนึงนะคะ ตัวนี้ควบคุมความมันได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวผิวเนี่ย finish ของเขาจะเป็นแบบไม่ matte จนแห้งนะคะ หรือว่าไม่ glow จนมันระหว่างวันนะคะ เหมาะกับผิวคนไทยจริงๆ นอกจากนี้ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ การปกปิดปานกลางก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะบิวใต้ตาไปด้วยเนาะ แต่ว่าไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์ก็ได้ เพราะว่าลุคเนี้ยน้องทาใต้ตาแบบเข้มมากนะคะ ก็อาจจะแบบไม่เห็นใต้ตาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่แบบมีปัญหาใต้ตาเยอะจริงๆนะคะ เราสามารถทาคอนซีลเลอร์ลงไปได้นะคะ ต่อมานะคะนุ่นจะใช้ goldberry Simplify Natural Complex Foundation นะคะ ก็คือแป้งผสมรองพื้น ตัวนี้มี SPF 25 PA บวกบวกด้วยนะคะ ก็คือเป็นแป้งที่กันแดดแล้วก็ผสมรองพื้นด้วย รับรองว่า ไม่มันระหว่างวันแน่นอนนะคะ นุ่นจะใช้เป็นเบอร์1เนาะ เพราะว่าหน้าของแซงเนี่ยผ่องมากนะคะ ต้องใช้แป้งแบบว่าขาวกว่าเบอร์นิดนึง เดี๋ยวสีจะไม่ตรงน้องนะคะ เอาให้ cover ลูกน้องนะคะ ก็คือน้องขาวมาก นี่พอปัดออกมาก็ไม่ดู matte จนเกินไปนะทุกคนยังมีความแบบผิวๆ สวยๆ อยู่นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะ shading กันนะคะ shading นะคะนุ่นจะใช้เป็นตัวนี้ Simplify Eye and Highlight Contour Palette นี่เขาจะมีทั้งสีตา มีทั้งไฮไลท์ แล้วก็มีทั้ง contour นะคะ จริงๆแล้วว่าน้องอะไม่ได้เฉดเยอะ แต่ว่าเราอะเฉดเยอะ เพราะว่าเราอะหน้าบานกว่าเขามาก ขอสักหน่อย ให้หน้ารูป V เหมือนโรเซ่นะคะ นุ่นจะ shading ตรงนี้ด้วย เก็บเหนียง แต่ว่าถ้ากรณีที่จะ shading เก็บเหนียงใช่ไหมคะ ต้องใช้ shading เบอร์ที่อ่อนนะทุกคน อย่าไปใช้เบอร์เข้มนะ ไม่งั้นมันจะโป๊ะมากสำหรับการแบบ shading ที่ใต้คางนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหน้ามาปิดอยู่แล้วตรงนี้ ไม่ต้องซีเรียสมาก เราจะ light จมูกให้เหมือนโรเซ่นะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะ จะได้ดูแบบจมูกไม่โด่งมากแต่โด่ง เพราะว่าปลายแหลมแต่ว่าตรงสันจมูกไม่ค่อยเน้นนะคะ คือลุคเนี้ยจะเข้มแค่ตรงตานะคะ ตรงอื่นจะแบบเบาๆ ใสๆ แล้วก็มีแก้มหน่อยที่มีสี เราก็จะใช้ตัวเนี้ย contour แตะไปนิดนึงแล้วก็ใช้แปรงนะคะ blend เราอยากหน้าเล็กเท่าน้องไง เราก็เลยจะทาให้มันรู้ไปเลยว่าทานะคะ สีแบบสดชัดมากเลยนะทุกคน แต่เกลี่ยง่ายนะคะ ต่อมานะนุ่นก็จะทาคิ้ว ใช้เป็นสีเดิมเลย เพราะว่าผมโรเซ่จะสีอ่อนนะคะ เราก็จะทาคิ้วเป็นสีอ่อนๆ แล้วก็คิ้วของโรเซ่เขาจะเล็กเป็นธรรมชาติแล้วก็โค้งนิดหนึ่งนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนรูปทรงคิ้วตัวเองให้มันโค้งขึ้นนิดหนึ่งด้วย อ่อนๆอย่างนี้ มันจะดูตลกตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราใส่วิกมันจะไม่ตลก เสร็จแล้วก็ปัดให้มันอ่อนลงอีกนะคะ นุ่นจะใช้เป็นตัวนี้ของ Heavy Rotation นะคะ อ่อนมาก ใช้ตั้งแต่สมัยคาวาอิเลย แต่ว่าแพงนิดหนึ่งนะคะ ก็คือย้อมไปเลยแหละ เพราะว่าถ้าคิ้วไม่อ่อน ผมไม่อ่อนไม่ใช่โรเซ่ คิ้วอ่อนแล้ว ต่อมาเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ แก้มเนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆอ่อนๆนะคะ นี่เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย goldberry Simplify Ultra Light Brush นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ จะออกเป็นสีส้มๆ น้องจะแตะเป็นวงกลมตรงกลางแก้มนะคะ ซึ่งสีที่เราอยากได้อะจะเป็นสีอ่อนๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะเราจะปัดทิ้งที่หลังมือก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยสีสดชัดมากนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็วน แล้วเราก็ปัดเป็นกลมๆ น่ารักมากเลยอะใช้แปรงปัดแป้งเนี่ยเคลียร์อีกทีหนึ่งก็ได้ให้มันดูฟุ้งดูอ่อน ไม่เป็นแก้มส้มจนเกินนะคะ ในส่วนของตานะคะ เราจะทา inliner นะคะ บนล่างเลย เพราะว่าน้องอ่ะจะ smoky ทั้งตาเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ smoky กัน ซึ่งสีดำที่น้องใช้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันจะเป็นดำแบบมี shimmer อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะผสมกับสีน้ำตาล shimmer แบบนี้ให้มันดู soft ลง เราก็จะผสม2สีเข้าด้วยกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะดูแบบร็อกเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเบรกทุกอย่างให้ดู soft ลงด้วยสีน้ำตาลนี้นะคะ มันก็จะ soft ลง อย่างที่บอกว่า smoky eye เกาหลีไง จะแบบไม่ค่อยแบบเป๊ะเหมือนฝรั่งที่แบบเอาดำตึบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆทุกคน ศาสตร์แห่งการ smoky eye มันต้องแบบใจเย็นๆ แล้วก็ใต้ตาล่างด้วยนะคะ จะใช้เป็น2สีเดิมเลยนะ แต่ว่าเปลี่ยนแปรง เราจะเอาแปรงที่ขนาดเล็กและแม่นยำขึ้น ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่แม่นเรื่อง smoky eye นะคะ อาจจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้ก่อนก็ได้ ดูซิว่าเราแบบทำเบี้ยวหรือเปล่า ทำเลยหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นค่อยลงสีดำลงไปแต้มๆ
Every day, every
เดี๋ยวทาอีกข้างมาก่อน จะได้ไม่เสียเวลา
life, just to get right, just to be like, look at me.
แล้วก็ทาอายไลเนอร์นิดหนึ่งนะคะ จะได้ดูแบบ complete เนาะ
Just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground.
ขนตาโรเซ่เขาจะติดให้เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้นุ่นต่ออยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ติดใดๆนะคะ ถ้าใครที่อยากติดก็สามารถติดเบอร์ธรรมชาติได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะปัดขนตานะคะ ด้วยมาสคาร่าเซตขนตานะคะ เป็นมาสคาร่าใสปกติ ต้องเป็นมาสคาร่าที่สามารถใช้กับขนตาต่อได้ด้วยนะ โอเค ต่อมานะคะ นุ่นก็จะทาไฮไลท์เนาะ พอน้องเขาทาไฮไลท์ด้วยนะคะ ไฮไลท์เนี่ยจะใช้เป็นสีขาวๆมุกๆหน่อยนะ ก็จะทาที่บริเวณโหนกแก้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ปลายจมูก แล้วก็ทาหัวตานิดนึงนะคะ
I'm never coming down.
ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของลิปนะคะ ก็จะมีมาด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัว Simplify Soft Matte Liquid Lip เนี่ย จะเป็นเนื้อแบบมูสนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วเนี่ย มันจะเป็น tint ก็คือจะติดริมฝีปากไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ติดแมสด้วย ซึ่งตัวเนี้ยพิเศษมากๆเลยตรงไม่ติดแมสเนี่ย นุ่นชอบนะคะ นี่ Soft Matte เนี่ยจะมี 2 สีนะคะ เดี๋ยวนุ่นลองสวอตที่หลังมือให้ดูนะคะ มันจะมีเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ นี่ตัวเนื้อจะนุ่มมากสามารถเกลี่ยได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นออกสีแดงตุ่นๆนะคะ สีนี้สวย อ่ะ 2 สีนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น Simplify Always Comfort Lipstick นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือน Velvet Matte นะคะ ลิปสติกแท่งนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาหาสีที่ใกล้เคียงด้วยก็จะสวอตไปเลยเนาะ จริงๆแล้วเขามี 1-8 สีนี่แหละ แต่ว่าวันนี้เราจะมาสวอตเกือบครบทุกสี เพราะว่าเบอร์ 3 โซเอาไปแล้วนะคะ เราก็จะมาสวอชนะคะ เบอร์แรกเป็นเบอร์ 01 เบอร์ที่ 2 นะคะ เบอร์ 02 สีสวยนะ สีกะปิกะปิ เบอร์ 04 นะคะ เบอร์ 05 เบอร์นี้สวย เบอร์ 06 นะคะ เบอร์ 07 แล้วก็เบอร์ 08 นะคะ ส่วนตัวนุ่นโหวต05 นะคะ แล้วก็ 07 แล้วก็ 08 ชอบมาก สวยมากนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วสวยทุกสีเลยสำหรับ goldberry Simplify Always Comfort Lipstick นะคะ ตัวนี้ปากแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารก่ออาการแพ้เช่นกัน มีให้เลือกถึง 8 สี แต่ว่าเบอร์ 3 หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะคะว่าจะชอบแบบไหนนะจ๊ะ เราจะมาทาสีลิปที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือเบอร์ 7 กับเบอร์ 8 นะ เราก็ลงเบอร์ 7 ไปทั่วปากก่อนนะคะ จริงๆปากน้องเขาเล็กมากเลยอะเราก็ไม่ต้องทาเต็มปาก เสร็จแล้วก็เอาแปรงปัดหน่อย ต่อมานะคะ เราก็จะทาเบอร์ 8 นะคะ ข้างใน ลิปสีแน่นนะคะ เกลี่ยได้ แต่ว่าจะเป็นเนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่นะคะ สบายปากเนาะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปฉีดสเปรย์ finish look นะคะ ให้มันดู glow glow นิดนึง ก็คือไม่ได้ฉีดเป็น matte spray เนาะ เพราะลุคนี้น้องต้องอยู่แบบดู outdoor ดูเหงื่อๆนิดนึงนะคะ เราก็จะเพิ่มมิติให้หน้าเราดูแบบฉ่ำๆเกาหลีเกาหลีนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามา finish look กันค่ะ
Everything I need is on the, everything I need is on the ground. On the ground. Everything I need is on the ground.
คัดครับ
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว
ไก่ย่างจ้า ไก่ย่าง